ฟังดูเรื่องนี้กันแล้วลองมานั่งสรุปกันนะครับว่าไอ้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ยมันมาจากอะไรกันแน่กับเรื่องราววันนี้ครับอิสราเอลและปาเลสไตน์ ท่านผู้ชมครับเรื่องราวความยุ่งยากและความซับซ้อนของประเทศแห่งนี้เนี่ยมันย้อนกลับไปได้หลากหลายร้อยปีมากๆเลยก็ว่าได้นะครับแต่วันนี้ฮะเดี๋ยวเราจะมาเล่าแบบสรุปให้ฟังก็แล้วกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นย้อนกลับไปก่อนสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะครับณประเทศแห่งหนึ่งฮะแต่เดิมเลยนะครับมีทั้งชาวอาหรับแล้วก็ชาวยิวอยู่ร่วมกันซึ่งจากข้อมูลที่หามานะครับพบว่าพื้นที่แห่งนี้ในอดีตอดีตเนี่ยชาวอาหรับมีมากกว่าชาวยิวซึ่งอาหรับเนี่ยมีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีชาวยิวอยู่แค่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นย้ำนะครับว่าในอดีตและสองการอยู่ร่วมกันของสองอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นชาวยิวและชาวอาหรับเนี่ยแต่ละคนก็จะมี back เป็นของตัวเองฮะอย่างเช่นชาวอาหรับก็จะมี back เป็นอาณาจักรออตโตมันรวมไปถึงประเทศข้างๆเลยครับซึ่งมันก็จะมีเป็นพวกประเทศอิหร่านประเทศอียิปต์นู่นนี่นั่นก็เป็นประเทศของอาหรับอยู่แล้วซึ่งคนกลุ่มนี้ประเทศกลุ่มนี้นะครับก็เป็นเหมือนกับคนที่คอยสนับสนุนชาวอาหรับกับพื้นที่ประเทศแห่งนี้มาตั้งแต่แรกในขณะที่ชาวยิวครับที่มีปริมาณเล็กน้อยเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกับมี back เป็นพวกชาติตะวันตกเช่นอเมริกาอังกฤษ big big ทั้งนั้นเลยก็สรุปคร่าวๆได้นะครับว่าอาหรับเนี่ยมีเพื่อนเป็นพวกประเทศรอบข้างส่วนชาวยิวเนี่ยเป็นเพื่อนกับชาวตะวันตกเช่นอเมริกาอังกฤษแต่ว่าดีคือดีครับ back ของทั้งสองทีมนี้ได้ฟาดกันและปรากฏว่าอาณาจักรออตโตมันเนี่ยล่มสลายอังกฤษเนี่ยก็เลยเข้ามาปกครองดินแดนแห่งนี้แน่นอนครับอังกฤษเนี่ยเขาอยู่ทีมเดียวกับชาวยิวอยู่แล้วเมื่ออังกฤษชนะและเข้ามาครอบงำเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีการประกาศชัดเจนว่าเฮ้ยดินแดนแห่งนี้เนี่ยมันเป็นของชาวยิวนะอย่าลืมนะครับว่าดินแดนแห่งนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยมีชาวอาหรับอาศัยอยู่ตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีชาวยิวอยู่เพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่จู่ๆเนี่ยอังกฤษมาบอกว่าเฮ้ยดินแดนแห่งนี้เนี่ยเป็นของชาวยิวนะแล้วคุณคิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นชาวอาหรับเขาจะยอมเหรอครับแน่นอนครับเขาก็ไม่ยอมนั่นแหละเกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นเลยเกิดการแบบปะทะเกิดขึ้นเฮ้ยไม่ยอมมันจะใช่ได้ยังไงพวกแกมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ พวกฉันมีตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะทำได้ยังไงหลังจากที่อังกฤษนะครับเข้าครอบงำดินแดนแห่งนี้จากตอนแรกที่มีชาวยิวเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับปรากฏว่าหลังจากที่อังกฤษให้สิทธิ์ชาวยิวและประกาศว่าประเทศแห่งนี้เป็นของยิวเนี่ยยิวที่อยู่รอบๆโลกนะครับก็พยายามอพยพมาอยู่ที่ดินแดนแห่งนี้ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าชาวยิวส่วนมากในอดีตนี้เนี่ยไม่มีประเทศเป็นของตัวเองนะครับดังนั้นชาวยิวส่วนมากก็เลยต้องอยู่แบบกระจัดกระจายกันรอบโลกแต่เมื่อวันดีคืนดีมีประเทศแห่งหนึ่งประกาศว่าเป็นประเทศของชาวยิวเนี่ยแน่นอนครับชาวยิวที่ได้ยินข่าวเหล่านี้ก็ดีใจสิครับเย้พวกฉันไม่ต้องเล่ร่อนกันอีกต่อไปแล้วก็เลยขนสำมะโนครัวอพยพครับมาอยู่ที่ประเทศแห่งนี้ดังนั้นจากแต่เดิมประเทศแห่งนี้นะครับมันมี ชาวยิวเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นในขณะที่ชาวยิวรอบๆโลกเนี่ยก็พยายามย้ายไปอยู่ที่ดินแดนแห่งนี้มาสร้างนั่นสร้างนี่สร้างเป็นอาณาจักรอะไรก็ว่าไปแต่เชื่อไหมครับว่าในระหว่างที่ชาวยิวกำลังย้ายมาอยู่ที่ประเทศแห่งนี้เนี่ยประเทศรอบข้างครับอย่างเช่นอียิปต์ประเทศอิหร่านอะไรก็แล้วแต่เนี่ยรู้สึกงงแล้วก็ไม่ชอบนะครับเพราะตอนแรกเนี่ยดินแดนแห่งนี้มันเป็นของชาวอาหรับมาก่อนเพราะว่ามีชาวอาหรับมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอยู่ๆเนี่ยมันก็มีชาวยิวมาจากไหนก็ไม่รู้มาตั้งนั่นตั้งนี่เต็มไปหมดเลยเอาง่ายๆก็คือการเกิดขึ้นของกลุ่มชาวยิวในประเทศแห่งนี้เนี่ยประเทศรอบข้างก็คือไม่ชอบละทีนี้ถามว่าชาวยิวเขารู้ไหมว่าประเทศรอบข้างก็ไม่ชอบพวกเขาเขาก็รู้นะครับแต่เขาให้เหตุผลว่าจริงอยู่ว่าดินแดนแห่งนี้ในอดีตนั้นเป็นของชาวอาหรับแต่มันก็เป็นดินแดนของบรรพบุรุษของชาวยิวด้วยในระหว่างนี้เองครับก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องของทั้งสองฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นชาวอาหรับเองชาวยิวเองเกิดการทะเลาะกันมาอย่างต่อเนื่องและการทะเลาะกันเนี่ยก็จะมีการแจกกล้วยกันบ้างแจกสารพัดนะฮะอะไรที่เป็นยุทโธปกรณ์ก็แจกกันอย่างต่อเนื่องโดยชาวอาหรับอย่างที่บอกครับก็จะมีประเทศรอบข้างเป็น back ในขณะที่ชาวยิวเนี่ยก็จะมีชาติตะวันตกเป็น back อย่างไรก็ตามครับหลังจากที่มีชาวยิวอพยพเข้ามาอยู่กันอย่างต่อเนื่องเนี่ยพวกเขาก็เลยก่อตั้งดินแดนขึ้นมาโดยชื่อว่าอิสราเอลฮะส่วนชาวอาหรับแต่เดิมเนี่ยก็มีชื่ออยู่แล้วคือชาวปาเลสไตน์แน่นอนครับก็ต้องบอกว่าในช่วงหลังเองเนี่ยหลังจากที่มีการขัดแย้งเกิดขึ้นเนี่ยทั้งชาวยิวหรือว่าชาวอิสราเอลเนี่ยก็ฟาดกันกับชาวปาเลสไตน์อย่างที่รู้กันครับว่าชาวอาหรับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ยอมอยู่ๆชาวยิวมาตั้งประเทศเป็นอิสราเอลได้ยังไงชาวปาเลสไตน์ก็เลยบอกว่าไม่ได้ฉันต้องทวงคืนความเป็นธรรมดินแดนแห่งนี้ไม่ใช่อิสราเอลแต่เป็นของพวกเราชาวปาเลสไตน์หรือว่าเป็นของชาวอาหรับดังนั้นเนี่ยเมื่อต่างฝ่ายต่างคิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของมันเลยมีการรุกรานการเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องมีการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ครับถล่มกันอย่างหนักแน่นเถียงกันอย่างนั้นแหละครับทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นจนอังกฤษเนี่ยปวดหัวปวดกระบาลก็เลยบอกว่าอ้าวงั้นเอาเรื่องนี้ไปถาม ยู เอ็น กันแล้วกันว่า ยู เอ็น จะตัดสินอย่างไรสุดท้าย ยู เอ็น บอกว่าอ้าวงั้นแบ่งเลยรัฐนี้เป็นของยิวรัฐนี้เป็นของชาวอาหรับหรือว่าชาวปาเลสไตน์แต่ว่าแบ่งเสร็จแล้วครับความวุ่นวายก็ยังไม่จบไม่สิ้นก็ยังทะเลาะกันอย่างต่อเนื่องชาวอาหรับก็บอกว่านี่ของฉันนี่เป็นดินแดนของฉันชาวยิวก็บอกว่าเนี่ยเป็นของฉันไม่ใช่ของแกถึงแม้ว่าชาวอาหรับหลายๆคนจะไม่ยอมรับกับการแบ่งอะไรแบบนี้หรือว่าจะไม่พอใจชาวยิวก็ตามเนี่ยแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ครับเนื่องจากว่าชาวยิวเนี่ยเขามี back เป็นทหารอังกฤษมีชาติตะวันตกคอย support อยู่ถึงแม้ว่าจะไม่ชอบยังไงก็ลุกรานไม่ได้อยู่ดีจนกระทั่งในภายหลังฮะอังกฤษเนี่ยเขาถอนทัพกลับประเทศพลทหารกลับประเทศชาวยิวก็เลยสถาปนาประเทศแห่งนี้ให้กลายเป็นประเทศอิสราเอลแบบเต็มรูปแบบแล้วก็ไปขับไสไล่ส่งคนที่เป็นชาวอาหรับออกจากประเทศนี่แหละครับความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก็เลยตีกันตั้งแต่วันนั้นเลยฮะสงครามก็เลยบังเกิดเกิดขึ้นหนักกว่าเดิมอีกและยิ่งวันนี้นะครับไม่มีทหารอังกฤษคอย support แล้วชาวอาหรับก็ยิ้มหวานสิครับทีนี้อาหรับชาวปาเลสไตน์ดังกล่าวเนี่ยนะครับก็โหไม่มีทหารอยู่กับอิสราเอลแล้วไม่มีอังกฤษคอย support แล้วก็จัดใหญ่ไฟกระพริบไปซัดกับชาวอิสราเอลแต่ปรากฏว่าอิสราเอลก็มีของฮะถึงแม้ว่าจะไม่มีทหารอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่เขาก็สามารถทำการขับไล่ชาวปาเลสไตน์หรือว่าชาวอาหรับนั้นออกไปได้ไกลมากซึ่งขับไล่ไปอยู่ในพื้นที่หนึ่งครับชื่อว่าฉนวนกาซา นอกจากจะขับชาวอาหรับไปอยู่ในฉนวนกาซาแล้ว ผู้นำของประเทศอิสราเอลในช่วงเวลานั้น ก็ยังสามารถไปยึดดินแดนใหม่ๆมาเป็นของตัวเองได้อีกด้วย ถึงแม้ว่าช่วงนั้นอิสราเอลจะมีผู้นำที่สามารถไปยึดดินแดนใหม่ๆกลับมาได้ แต่ชาวอาหรับเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันครับแกมาไล่ฉันฉันก็ต้องไล่แกคืน เกิดการไล่กันไปไล่กันมาโอ้โหต้องบอกว่าหนักมากในช่วงเวลานั้นแจกกระสุนกันไม่หวัดไม่ไหวสุดท้ายเนี่ยทั้งสองฝ่ายเกิดอาการเหนื่อยล้าเลยมานั่งจับเข่าคุยกันมาหาวิธีแก้ไขปัญหาด้วยกันว่าจะยังไงดีสรุปก็คือจากที่มีการรบกันเกิดขึ้นตัวแทนของทั้งสองฝ่ายอย่างเช่นตัวแทนจากฝั่งปาเลสไตน์และตัวแทนจากฝั่งชาวยิวเนี่ยก็มาพูดคุยกันสุดท้ายจับมือกันได้ครับยุติสงครามกำลังจะไปได้สวยเลยแต่ปรากฏว่าเมื่อผู้นำของอิสราเอลกลับไปถึงประเทศเสร็จปุ๊บเนี่ยเชื่อไหมครับว่าพวกเดียวกันนั่นแหละเป็นนักศึกษาเป็นชาวยิวเหมือนกันไม่เห็นด้วยแอบไปลอบสังหารผู้นำคนนี้จนตุยฮะในขณะที่อีกฟากหนึ่งก็คือชาวอาหรับใช่ไหมที่เพิ่งมาคุยกับชาวยิวเนี่ยก็โดนกักขังสุดท้ายก็ตุยเหมือนกันสรุปตุยทั้งคู่เลยในขณะที่ทั้งสองคนนี้เป็นความหวังของหมู่บ้านแต่ทั้งคู่นั้นตุยหมดไปแล้วแต่ว่าความขัดแย้งยังคงอยู่สุดท้ายก็คือมันก็กลับมาลุกรานกันอีกกลับมาเกิดสงครามกันอีกครั้งสรุปก็คือหลังจากที่สองคนนี้ตุยเสร็จแล้วจากตอนแรกที่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะยุติลงไม่ฮะกลับมาสู้รบกันเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือการสู้รบกันเนี่ยมักจะไม่ค่อยเปิดหน้าใช้คำว่าลอบกัดเอาก็ว่าได้ครับจนตอนหลังครับมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งชื่อว่ากลุ่มฮามาสซึ่งอยู่ฝั่งเดียวกับชาวอาหรับหรือว่าชาวปาเลสไตน์ประกาศนะครับว่าฉันจะไม่ลอบกัดอีกต่อไปฉันจะทำการสู้รบแบบเปิดหน้าเดินหน้าแบบชนสุดฤทธิ์สุดเดชพวกเราจะไม่ยอมชาวยิวต่อไปพวกเราอยู่บนฉนวนกาซามาหลายปีแล้วรู้สึกว่ามันแคบอึดอัดเราต้องทวงคืนดินแดนที่เป็นของชาวอาหรับนู่นนี่นั่นประกาศเสร็จไม่ทันไรครับส่งจรวดจำนวนมหาศาลถล่มที่อิสราเอลทันทีอย่างที่เป็นข่าวทุกวันนี้เลยครับส่งจรวดไม่พอนะครับยังส่งเป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายเข้าไปแจมตามสถานที่ต่างๆตามเมืองต่างๆของอิสราเอลตรงไหนป่วนได้ป่วนตรงไหนจัดการได้จัดการมีการจับตัวประกันมีการทำร้ายชาวเมืองหรือกระทั่งชาวไทยที่ไปทำงานที่นั่นก็ถูกจับเป็นตัวประกันบ้างอะไรบ้างหรือบางคนก็ถูกกับดักบางคนก็ถูกลูกหลงตุยด้วยก็มีเหมือนกันนะฮะคำถามนะครับว่าอ้าวแล้วอิสราเอลจะยังไงต่อแน่นอนครับเมื่อกลุ่มฮามาสประกาศอย่างนี้รวมไปถึงมีการก่อจลาจลก่อการร้ายสารพัดเนี่ยทางอิสราเอลก็ยอมไม่ได้ครับประกาศโต้กลับว่าเดี๋ยวฉันนะเดี๋ยวฉันจะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบให้พร้อมกับบอกนะครับว่าจะจัดการกับกลุ่มอาหรับหรือว่ากลุ่มปาเลสไตน์หรือว่ากลุ่มฮามาสอย่างถึงที่สุดเอาคืนอย่างสาสมนู่นนิ่งนั่นต้องบอกว่าตอนนี้อิสราเอลต้องบอกว่ามีความแค้นสูงมากเพราะเขาประกาศนะครับว่าจะจัดการกลุ่มฮามาสให้กลายเป็นผุยผงด้วยซึ่งหลังจากนี้ก็ไม่มีใครทราบนะครับว่าไอ้ความขัดแย้งของทั้งสองฝ่ายนี้มันจะจบลงด้วยวิธีการใดและมันจะสงบศึกด้วยหลักการทางไหนอันนี้ต้องคอยติดตามต่อแล้วกันนะครับแต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้เนี่ยที่ประเทศอิสราเอลก็มีคนไทยจำนวนมากมายนะครับไปทำงานที่นั่นบางคนก็ตุยจากสงครามนี่แหละหรือบางคนนั้นก็พยายามจะเรียกร้องในการกลับประเทศเพราะเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยตอนนี้ทางการไทยก็กำลังส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไปรับกลับบ้านอยู่แล้วก็กำลังปรึกษาหารือกันอยู่ว่าจะทำยังไงกันดีและทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวของการสรุปอิสราเอลและชาวปาเลสไตน์หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยความสุภาพและให้ความเหมาะสมกันด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ครับผม PjMok Channel ต้องกราบขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ